โอ้โหพี่น้อง โดนบ่อน โอ้ สองบาทพี่น้อง ตีสองเทื่อ เทื่อที่สองเรียบร้อย สวัสดีครับพี่น้องเฮา มาตกปลาก่าสายบ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตกปลาก่าแล้วก็ตีปลาค่อนำ มาฮอดก็ล่มเลย เหยื่อที่ใช้เฮาก็เป็นกุ้งพี่น้อง ต่อพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะ แต่น้ำบ่ลึกว่ะ ค่อยย่องมาได้เพิ่นอยากตื่นเด้ เอา เหยื่อเฮาก็ไข่มดแดงพี่น้อง เหยื่อเฮาเป็นไข่มดแดง มันมีกุ้งสำรองอยู่ ลองเบิ่งถ้าไข่มดแดงบ่กินเฮาก็กุ้ง เบ็ดกา คือเก่า เบอร์ 9 พี่น้องเอ้ย เหยื่อกุ้ง เหยื่อไข่มดแดงสองอย่างพี่น้องเอ้ย กุ้งมีมาบ่หลาย เลยเอาไข่มดแดงมาเพิ่ม เอาแดงๆ น้ำดู โอ้ ตื่น ตอดอยู่ ไปแล้ว เอา อู้ อู้ คือได้จังใดจังทก ยังบ่จมอยู่ เอายังตอดพี่น้อง จมดู โอ้ ตัวบ่ใหญ่ปานใด แต้มแรกเฮา แต้มแรก มื้อนี้เฮาสิสองอย่างมื้อนี้ ถึงตกปลาก่า ถึงตีปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อก็พอได้อยู่ พอได้แจ่ว เอาต่ออีก ลมแม่ ตัวน้อย รอดแต้มแรกไปแล้ว เอา ปล่อยได้ นี่ดู โอ้โหโหตอดเลย เน้นๆดู น่าจะบ่ใหญ่คือเก่า ใหญ่เอาแล้ว ชิดต่อเลย เอาแม่ เอา โอ้ขยง นี่แหม เจอกันแล้วบาด พี่น้อง ตัวใหญ่เลย นึกบอกไผ่ นานๆเจอกัน คิดว่าอยู่อ่ะ หลีดู มีหมูบ่ ธรรมดามันไปเป็นฝูงเลย มีกัน ปลาหยัง บุรอด กินยาก โอ้ เสียงดิ้นไว้มัน โอ้พี่น้องต้องได้ย้ายกับเขา ไป ย้ายก่อน ไฟป่า หน้าไฟป่าโอ้ควันขึ้นแล้ว ไฟป่า ไหม้ทุกที่สารพัดมันไหม้ โอ้โหพี่น้อง โอ้ แม่ใหญ่มันเลย ใหญ่มาก โอ้โหโอ้ กุ้งก็เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ ลมก็ลม ลมก็กินคือเก่า แห้งปลากินแห้งลมแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ตัวเดียว เอาอีก บ่ใหญ่บ่ รุ่นกลาง เกาะข้างเลย <laughs> เอา เอาอีก ติดขนาดเบ็ดนี่ หลังจากคลิปที่แล้วบทติดพี่น้องเปลี่ยนใหม่ เป็นเบอร์ 9กลัวอยากเบาอยู่ ไข่มดแดงกันนะอีตูนมัน มาบไดิใส่ กุ้งแบบว่าแช่ตู้ แช่แข็งแล้วเป็นเดือนแล้วพี่น้อง มันบ่ค่อยได้มา ตีบคอจังเลยกัน บ่ติด บ่ติดพี่น้องบ่ติด เหยียบเปื่อย โดนบอล 2 บาทพี่น้องตีสองเทื่อ อยู่ที่สองเรียบร้อย ใส่ก็ สวยอยู่ ประมาณ3 ขีดนี่แหละ โอ้เต็มปากเต็มคำเลย น่าจะบรอดตัวนี้ติดเหงือกกระดานหัว เรียบร้อยตัวนี้น่าจะบรอดพี่น้อง เอาพี่น้องติด จุ่มลงต่อนี่ นั่นนั่น เอา โอ้ย เล่นโพด ฮึบ ตอดคือเก่า แน่เอา ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวรุดนะใหญ่ ตัวได้นะน้อย เอา เอา เอาแล้วบ่ ฮึบ นั่น พอดี ลม เฮ็ดหยังบ่ได้เลย <coughs> ไข่มดแดงก็ลองหลายเถื่อแล้ว มัน ตากแดดบ่มันเลยบ่อยาก ลมเตะเข้ามานี่ พี่น้อง ตัวน้อย ตัวน้อยมันมักกิน ไข่มดแดง เหนียวตอดอยู่ ตอดผ่าลม ไม่ดึงไปได้ นั่น หลุดอีก กุ้งกระแดงพี่น้องสำกุ้งคั่วโลด แช่ตู้เย็นลึกมาตากแดดได้บาดหัวมันนี่ เขาย้อนปลามันกิน <laughs> เอา ตอด ตัวใหญ่เนาะปลาน้ำตื้น มันลมพี่น้องเอ้ย สิได้ผ้าเมื่อแล้วล่ะ หนักเลยมันนี่ เอา โอ้ ยังมีตัวอยู่ ตัวใหญ่ ลมหนักขนาด สงบเนี่ยมันมาอีกแล้ว ตัวใหญ่พี่น้อง พี่น้องปลาข้อตัวหนึ่ง ใหญ่ตึก กาพี่น้อง กาปลาขยง พอได้แกงมันนี่ก็ได้ ร้อนอากาศร้อนพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ลุงเก่งก็จบคลิปหน้าพี่น้องเจอกัน สวัสดีครับ